ครับสวัสดีครับตี้สะพานใหม่นะครับวันนี้มีงานทำสีเสร็จอีก2ชุดนะครับ ก็เป็นชุดสีสปิโก้นะครับสีแดงไอรอนแมน แดงเทา ST นะครับก็เสร็จเรียบร้อยครับ ครับนี่ก็จะเป็นชิ้นงานนะครับเสร็จเรียบร้อยถังน้ำมันก็เรียบร้อยดีนะครับจะมีก็ที่ชุดท้ายนี้นะครับที่มีปัญหานิดหน่อยเดี๋ยวต้องแก้หน่อยนะครับ นี่นะครับนี่ครับ มีเป็นเม็ดนิดหน่อยตรงนี้ครับ ไม่รู้จะเห็นไหมกล้อง เดี๋ยวต้องขัดเก็บงานครับ ก่อนส่งให้ลูกค้านะครับแล้วก็เป็นชุดสีรีโอนะครับ อีกหนึ่งชุดนะครับก็เสร็จเรียบร้อยเช่นกัน นี่ครับ Rio SSX นะครับเสร็จเรียบร้อย มีแค่ตรงคอนะครับเดี๋ยวต้องไปเคลือบใหม่นะครับมันไม่ใส งานของผมต้องใสเท่านั้นครับ เสร็จเรียบร้อยครับก็สติกเกอร์ ก็ตามสภาพครับ ไม่ค่อยเหนียวเท่าไหร่ละแต่ก็พอจะติดให้ได้นะครับ โอเคก็ฝากกดติดตามทั้งใน YouTube และ Facebook นะครับงานสีระบบ 2K ตี้สะพานใหม่สีทนเบนซินทนเคมีได้นะครับ สวัสดีครับ